โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 105 นะครับ เลเวล 77 พลัง 1 ล้านนะครับ อันดับลำพลอง 453 ครับ อันดับพลัง 922 ครับ ผ่านด่าน 679 ตัวละครสุดแกร่ง 825 กิลอันดับ 10 SSR นะครับ ราชาใต้ดิน คาบุโตะ อะตอมิก พุริพุริซันเนอร์ แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก เกริวกันซุป วัคซีนแมน อะตอมิกนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตัดเฉพาะ 2 ดาว ด้วง ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตัดเฉพาะ 2 ดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตัดเฉพาะ 1 ดาว วัคซีนแมน ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตัดเฉพาะ 1 ดาว แทงท็อปมาสเตอร์ ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตัดเฉพาะ 1 ดาว บอลทอง ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตัดเฉพาะ 1 ดาว แล้วก็มีกบนะครับ <laughs> เลเวล 66 ครับ โอเคครับ ID นี้ก็ขายที่ 170 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ